ละพ่อรู้แล้วนะเอาเงินมาคืนมาจัดการชำระหนี้ก้อนนี้คืนเสียแล้วก็กลับคืนสู่สภาพพ่อจะไม่เอาความแต่ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายไม่งั้นพ่อก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ครับ
ก็ ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่คุณพ่อคุณปิติจะตัดสินใจยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องของคุณพ่อครับ
เออพี่สวัสดิ์ผมขอนามสกุลพี่อีกทีครับพี่ครับ
เอาผมสวัสดิ์เจริญผลนะครับ
พี่ทนายสวัสดิ์เจริญผลขอบพระคุณพี่มากครับได้ให้ชาวบ้านได้พึ่งพานะพี่นะถ้ามีเหตุ ฉุกเฉินจำเป็นขออนุญาตปรึกษาเท่าที่จะสะดวกนะพี่นะขอบพระคุณพี่ทนายสวัสดิ์เจริญผลครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคไหมมันจะได้หมดข้อค้างคาใจสงสัยเนาะ
อืม เคลียร์
ครับผม
เออนะจะได้หมดข้อค้างคาใจสงสัยคุณปิติตัดสินใจได้เลยว่าวันนี้ฟังข้อกฎหมายจากทนายความแล้วรู้แล้วว่าจะ
ครับ
เอาเรื่องนี้ไปพูดกับลูกชายคนนี้อย่างไร